กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะใน Spirit News รายการที่จะมาอัปเดตการแข่งขันเกี่ยวกับข่าวกีฬาสีของเราค่ะ
ครับก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับกับการแข่งขันกีฬาสีของเราในครั้งนี้ ซึ่งวันจริงเนี่ยก็คือจะจัดขึ้นวันเสาร์นี้แล้ววันที่ 17 สิงหาคม
ซึ่งในวันนั้นเรียกว่ากิจกรรมเยอะมากเลยจริงๆค่ะ ตั้งแต่เช้าหลังจากลงทะเบียนเราก็มีขบวนพาเหรด
มีขบวนพาเหรดแล้วก็จะมีประกวดกองเชียร์ด้วย
อ๋อ
ประกวดเชียร์ลีดเดอร์
ใช
แล้วก็จะมีกิจกรรมสันทนาการหรือว่าซุ้มเกมต่างๆที่แบบให้คนที่ไปเข้าร่วมเนี่ยได้ทำกิจกรรมทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่นักกีฬา
่ ถูกต้องค่ะ สามารถเลือกเล่นเกมกันได้เลยอย่างเต็มที่นะคะ แล้วนอกจากนี้ใครที่เป็นสายกิน แน่นอนวันนั้นเราเลี้ยงอาหารกันอย่างอิ่มจุกๆจากหลายร้านเด็ดเลยทีเดียว
ใช่ครับกินอาหารอย่างอร่อยเรียบร้อยแล้วเราก็มาสนุกกันต่อกับ
ดนตรีไปชวนเต้นชวนแดนซ์กันหน้าเวทีกัน
ดนตรีสด ซึ่งศิลปินที่มาแสดงดนตรีสดครั้งนี้ก็ถือว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาเลยจริงๆ
เป็นศิลปินคนดังนะคะ นั่นก็คือ
คุณโอ๊ตปราโมทย์นั่นเองครับผม ครับ
ใครที่รอนะคะ มากระทบไหล่คนดังก็คือวันนั้นเตรียมพร้อมกันมาได้เลย
นอกจากจะมีดนตรีสดให้ฟังแล้วนะครับผมจบงานแล้วเราก็ยังจะมีการจับรางวัล Lucky Draw อีกนะครับ
ถูกต้องค่ะ เรียกได้ว่าเป็นงานประจำของพวกเราทั้ง Arise และ INFINITAS เลยที่เราจะต้องมาลุ้น
ใช่ครับ
Lucky Draw กันค่ะ
และซึ่งเกณฑ์ในการเข้าร่วม Lucky Draw นี่ต้องทำยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ เราจะมีกติกากันนะคะ อย่างแรกเลยคือมาร่วมงานตอนเช้า ลงทะเบียนเข้าร่วมงานตอนเช้าก่อนค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ในการกดค่ะ เลือกทายผลทีมที่จะเป็นผู้ชนะทีมยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็เข้าร่วมซุ้มเกมหรือบูธเกมต่างๆ อย่างน้อย 3 บูธขึ้นไป หลังจากที่เลือกแล้วเล่นเกมครบ 3 บูธแล้ว อย่าลืมค่ะ ลงทะเบียนเข้าร่วมงานตอนเย็น เมื่อทำครบทุกอย่างแล้วคุณก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้น Lucky Draw นั่นเอง
ซึ่งของรางวัลนี่ก็
เยอะมากนะเป็นร้อยกว่ารางวัลเลยทีเดียว
เยอะมากไม่ธรรมดา
ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะกลับบ้านมือเปล่า ทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นกันแน่นอน
ครับผมส่วนที่สำคัญที่สุดในรายการนี้ก็คือผลคะแนนและไฮไลท์ของกีฬาที่เพิ่งแข่งขันมาสดๆร้อนๆในครั้งนี้
อัปเดตค่ะ 2รายการด้วยกัน
ใช่นั่นก็คือฟุตซอลกับแชร์บอลนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศแล้วก็ไฮไลท์สนุกๆกันเลยครับ
และสำหรับผลการแข่งขันฟุตซอลค่ะ ทีม Blue Whale เจอกับ Red Hawk นะคะ เสมอในเวลา 2-2 ก่อนที่จะไปตัดสินกันที่จุดโทษค่ะ ชนะไป 2-1 ทีม Blue Whale เป็นผู้ชนะไปค่ะ
และทีม Green Wolf นะครับเอาชนะทีม Yellow Tiger ไปอย่างฉิวเฉียดเลยครับ3-2
และสำหรับผลการแข่งขันแชร์บอลนะคะ ทีม Green Wolf เอาชนะทีม Red Hawk ไปได้ 48-46 คะแนนค่ะ
และทีม Blue Whale นะครับเอาชนะทีม Yellow Tiger ไปได้ 50-26 คะแนน
โหเรียกได้ว่าแค่แข่งรอบคัดเลือกนี่ก็ดุเดือดกันขนาดนี้
ใช่ครับ
ไม่รู้เลยว่ารอบวันจริงวันที่ 17 สิงหานี้นี่รอบชิงชนะเลิศจะเป็นไง
ใช่ก็ต้องติดตามชมแล้วก็ไปร่วมกันเชียร์ครับผมในวันจริงที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับผมและสุดท้ายนี้ครับผมผลการแข่งขันวิ่ง
ค่ะ
Virtual Run ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไหนมาดูกันดีกว่าค่ะว่าสีไหนที่คว้าชัยชนะไปในการแข่งนี้บ้าง
สำหรับผลการแข่งขัน Virtual Run ทีม Green Wolf คว้าอันดับ 1 ไปได้ด้วยระยะทางรวม 8,519.62 กิโลเมตร ตามมาด้วยทีม Yellow Tiger 8,187.99 กิโลเมตร และอันดับ 3 ทีม Red Hawk 6,012.27 กิโลเมตร และอันดับสุดท้าย Blue Whale 5,813.4 กิโลเมตร
ค่ะและนี่ก็คือไฮไลท์นะคะแล้วก็ผลการแข่งขันที่อัปเดตล่าสุดโอ้โหลุ้นไม่ถูกเลยจริงๆว่าแบบใครจะเป็นผู้ชนะที่สุดในตอนท้าย
ใช่ครับถือว่าคะแนนนี้ก็ไล่บี้กันมาเลยทีเดียวแต่ละสีนะครับก็คือไม่มีใครยอมใคร
ใช่ ฉะนั้นทุกคนอย่าลืมนะคะต้องไปเจอกันวันเสาร์ที่ 17 สิงหานี้ค่ะเพื่อไปร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทีมนักกีฬาของเรานะคะแล้วก็ไปลุ้นผลการแข่งขัน final และยังไปลุ้น Lucky Draw ติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยกันค่ะ
แล้วพบกันวันจริงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ